เฮ้ย
เฮ้ยทัชชี่แกมันอีขี้กาก
เฮ้ย เฮ้ยทำได้ไงอะ
อ่ะลองดูใหม่เผื่อทำได้
ไม่ลองอีกรอบอีกเหรอ
อะไรอีโอป้าไม่ตัวเพะขนาดเนี้ย
สวัสดีครับโอปป้าทัชชี่นะก็ชีวิตประจำวันส่วนตัวผมอะคือผมเป็นคนที่แบบว่ารักษาหุ่นมาตลอดนะดู
ใครก็จะไปเชียร์แก
เนี่ยกูรักษาแล้วในแค่นี้มาก่อนเหรอผอมกว่านี้ แต่ก็วันนี้นะครับเป็นการหักมุมชีวิตของผมเองเพราะผมจะไป จะไป
ไปอะไร
จะไป
โอ๊ยท่าเยอะ
เพราะว่าคนตัดต่อบ่นกูแล้วเนี่ยอะไรเยอะแยะนั่นแหละครับวันนี้ผมจะไปออกกำลังกาย
เย้ วันนี้ฝนตกหิมะต้องตกฟ้าต้องผ่าแน่นอนเพราะปกติทัชชี่ไม่ออกกำลังกายคือเราแบบได้ยินทัชชี่ว่าทัชชี่จะลดหุ่นเป็นสิบสิบรอบแล้วปะแต่แบบดูดิ ดูพุงมันดินึกว่าหมูสามชั้น
บ้าฉันไว้พุงไงเพื่อรอสปอนเซอร์ลดหุ่นอยู่
แกจะอ้วนขึ้นไปเรื่อยๆอย่างเงี้ยเหรอ
ไม่ได้การแล้วล่ะพอแล้วทุกคนวันนี้ผมจะมาโชว์เคล็ดลับการลดน้ำหนักที่ถูกวิธีเนื่องจากสปอนเซอร์ไม่จ่ายสักทีกูเลยหาวิธีเองเลย เออเดี๋ยวเดี๋ยวจะบอกวิธีให้
อีโอปป้าทำไมเราต้องมาฟิตเนสไกลขนาดนี้ด้วย
ไกลที่ไหนนี่แค่อยู่แถววิภาวดีรังสิตเอง
เสียค่าน้ำมันเท่าไหร่เนี่ย
เชิญครับ
ต้องดีใจป้าหรือต้องกลัวมัน
ตอนนี้นะครับเราอยู่กันที่โตโยต้าบึสบึส คือบอกว่าไงดีอะเสียงมันก้องไหม
เสียงกล้องมาก
ต้องเปิดประตูนี้ไว้หน่อยใช้อยู่กลางประตูอย่างนี้อย่างนี้เลย
ใช่
เสียงไม่ก้อง
ไม่กล้อง
กูขวางทางคนอื่นเขามากเลย เรื่องของเรื่องคืออะไรทำไมต้องมาถึงที่นี่
เพราะว่า เราได้ฟิตเนสฟรีตลอดชีพจากโตโยต้าค่ะ
แกไม่เล่าเหตุผลอะไรเลยคืออย่างนี้ครับทุกคนจำได้ปะคลิปที่ผมไปซื้อรถโตโยต้ามาคันหนึ่งอะแล้วก็บังเอิญผู้บริหารเนี่ยเขาบังเอิญเห็นผมเพราะผมอะหล่อสวยและแซ่บเวอร์
แต่ก่อนนั่นเป็นกะลีแต่ตอนนี้ฉันเป็นแม่เล้า
ไม่คือเขาว่าแสดงความขอบคุณที่เราถ่ายคลิปฟรีโดยที่เราไม่ได้เรียกร้องเงินเลยจริงๆก็เรียกไปแล้วแต่เขาไม่ไม่จ่ายเลย ตอนนั้นเขาโทรมาเลยนะเขาพยายามหาติดต่อเราหลายช่องทางมากจนสุดท้ายเขาแบบเจอ contact เราแล้วแบบโทรมาหาเราแบบขอบคุณจริงๆแบบมาซื้อรถแล้วแบบถ่ายให้อย่างเงี้ยแบบยอดเขาพุ่งถล่มทลายแบบเขาบอกว่ายอดขายเขาขึ้นโอ้ขึ้นกระฉูดคือบอกเลยแบรนด์ไหนจ้างเราไปอ่ะยอดกระฉูดเหมือนกัน อันนั้นแหละแบบว่าเขาก็เลยแบบว่าให้สิทธิพิเศษเราให้มาฟิตเนสที่เนี่ยฟรีตลอดชีวิตครับ
ว้าวทัชชี่ต้องผอมแล้วล่ะแบบเนี้ยทัชชี่ แกท้องมาหลายปีแล้วทัชชี่
เฮ้ยมีคนมีคนไปดูข้างบนหน่อยว่าเป็นไง
โอ้ยประตูมันต้องอลังอะไรขนาดนั้น
บอกเลยเขาไม่ได้จ่ายนะคลิปเนี้ยคือ
เสียงกล้องเสียงกล้อง
ครับผมอันนี้ผมต้องทำอะไรบ้างเนี่ยเดี๋ยวเข้าได้เลย
วันนี้ลูกค้าเข้ามาใช้บริการครั้งแรกใช่ไหมคะเดี๋ยวรบกวนขอบัตรประชาชนมีติดไหม
ใช่ฮะ
บนหน้าจอเนี่ยมันสามารถดูทีวีได้มี Netflix เข้าเบราว์เซอร์ได้
เฮ้ยเข้าเน็ตได้ด้วยอ่ะ
ใช่ใช่
เฮ้ยทุกคนดูครับทุกคนยอดขนาดไหนมันล้ำมากผมจะเอากลับบ้านแล้วอันเนี้ยผมพูดจริง
ทุกคนคือแบบฟิตเนสเขาดีมากอะ
ไอ้ดูเป็นการวิ่งแบบว่าอยู่ในบรรยากาศแบบเมือง เราก็อยากลดพุงด้วยเนี่ย
อยากรถผมต้องเครื่องนี้เลยเครื่องนี้เครื่องนี้เครื่องนี้
เอาจริงทุกคนว่าทัชชี่มันจะผอมปะเขาว่ามีสิทธิ์อะ พี่คนที่ train ทัชชี่อยู่นะคะเป็นคนที่ทางโตโยต้าเขาจัดมาเพื่อให้ทัชชี่กับอาจุมา
ดูดูดิพุงผมในกระจกอะมันชัดมากเลยพุงเนี่ย เนี่ยเนี่ยพับทีนึง
หุ่นแบบนี้ต้องกี่ปีผอมอะคะ
เออเอาสามเดือนพอ
สามเดือนผอม
เหมือนเดิม
เครื่องนี้หมุนได้ด้วยนะนี่แบบนี้หมุนก็ได้หมุนก็ได้
โอ้ชัดชัดกว่าเดิมอีก มันเหมือนจะเป็นปัญหาของคนหลายคนนะแบบบางทีเรามาเล่นเราอายเปล่าวะเพราะฉะนั้นต้องเปิดไปเลย
ไม่ได้
อ่ะอย่างอื่นต่อ
ยกเท้าค้างไว้นะปลาตัว อี
มันมีอีสองตัวนะ
อีไหนก็ได้
อีนี่ได้ไหมอีนี่ได้ไหม
เดี๋ยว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 
ไม่ไหวแล้ว แกแกลองไหมเอาเลย ลูกบอลเป็นไรไหมเนี่ยลูกบอลเป็นไรไหมเนี่ย
นู่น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 
เฮ้ย คือฉันงงนะว่าแกมีปัญหาเรื่องการออกแรงแขนหรือแกมีปัญหาเรื่องสายตาวะทำไมแกรับบอลไม่ได้จุมา
เดี๋ยวผมทำให้
เฮ้ยนี่เจ๋งวะ
ถ้าชีวิตพื้นเป็นไหม
ไอ้เนี่ยวิดพื้นอย่างนี้
นั่นแหละ
เฮ้ยเคยดูโอลิเวอร์ควีนป่ะทุกคน
ถ้าเป็นให้ได้ปะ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 ให้ได้ปะให้ได้ปะ
สามเดือน สามเดือนนะสามเดือนนะปิดช่องของป้าชี้เรื่องผอมเลยอ้วนกว่าเดิมเปลี่ยนชื่อใหม่แล้ว
อะไรของมัน
อันนี้
เขาทำแบบนี้กันเหรอ
มากเลยว่ามันเยอะ
balance
โอ้ยยอมไหนพี่โชว์หน่อยฮะ เฮ้ย
เฮ้ยนะที่แกมันอีขี้กาก
เฮ้ย เฮ้ยทำได้ไงอะ
อ่ะลองดูใหม่เผื่อทำได้
ลองอีกรอบอีกเหรอ
สงสารทัชชี่ทัชชี่ตายอีกแล้วค่ะ
ฉันอะโอลิเวอร์ควีนไอ้คำแบบโอลิวันโก โอลิวันโก save my
Save my city อะทัชชี่
ไม่ save my life
โหทัชชี่
อ๋อเจ็บ ไม่คือเข้าใจว่าว่าฉันอะต่อให้คนอื่นเยอะน้ำหนักตัวฉันเยอะไงฉันจะเหนื่อยกว่าพี่เขาเยอะพี่เขาผอมฉันอ้วนไงน้ำหนักฉันก็ต้องแบบนะออกแรงเยอะกว่า
ข้ออ้างก็มาเต็มแกจะต่อยกับฉันเหรอ
เจ็บ นี่แกจะท้าฉันต่อยเหรอ
ไม่มี
ก็แกแต่งตัวแบบมวยหยงชุนวันเนี้ยหยงชุนหยงชุนอาจารย์คือเมื่อกี้แกต่อยทีหนึ่งอะตรงเนี้ยแกมันกระเพื่อมโอ้โหเป็นเคิร์ฟน้ำเลย
อีทัชชี่นี่แกจะมาเป็นเทรนเนอร์เหรอแกกำลังมโนว่ามีคนเล่นในคลาสแกเยอะแยะใช่ปะ
มันต้องซ้อมไว้ก่อนเดี๋ยวคนมาดูเยอะไงอาจุมา
ผมทำให้เปิดเพลงให้ด้วย
สวยละสวยละกูผมบอกแล้วผมอะอยากเป็นเทรนเนอร์แต่เด็กนะเว้ยเพราะผมว่าชอบจับปิกาจูไง
Wow, a Pikachu! Go Pokeball!
แกคิดว่าแกเป็นซาโตชิเหรอ
นี่มึงรู้จักชื่อเขาด้วยเหรอ
รู้จักฉันดู
เฮ้ยเปิดไฟแล้วเปิดไฟแล้วเปิดไฟแล้ว
อะไรพี่
ขึ้นขึ้นนี่ขึ้น ไอ้เหี้ย ไอ้เหี้ยไอ้หมด ทำไมทำไมทำไมมันเร็วกว่าขากูเลยวะ
มันมีความมโนว่าแบบคนอยู่กับมันเยอะมากอะ
ก็มีคนอยู่
มโนขั้นสูงจริง
แกไม่เห็นหรือไง อยู่รอบตัวแกเลยเนี่ย
อะไรของแก แกคิดว่าฉันจะกลัวเหรอ อะไรอ่ะทัชชี่
เป็นกุญแจล็อกเกอร์ของที่นี่ฮะธรรมดาเราไม่จำต้องแบบเท่ๆ
ต้องหันหลังว่ามันจะคล้ายๆกัน
นะท้ายเลยใช่ไหม จะมาดู
หืม
เห็นเป็นอย่างนี้ไหม
อืม
เราเก็บของแป๊บนึงฮะอย่าไปวิ่งต่อ
ทำไมอะทัชชี่ แกใส่กระเป๋าแกไม่ได้เหรอ
จะได้มีอะไรใส่บ้างไงอยากใส่ไง
อ๋ออยากใส่อยากใส่
อยากใส่อ่ะ โอ้
ยังยังสนุกอยู่อยากลองบ้าง
จะลองแค่อยากลองอะไรเนี่ยเอา
มันไม่ได้
อาจจะมา
อะ
เบอร์นี้ไหมล่ะ
เอาเหรอ
เออ น่ะเอาหัวแกเข้าไปเก็บเก็บหัวแกเข้าไป
พี่บ้า ทุกคนทัชชี่มันจริงจังว่ะนี่ผ่านไปแล้วครึ่งชั่วโมงทัชชี่ยังไม่หยุดวิ่งอ่ะแกจะผอมแล้วใช่ไหม
ใช่จะผอมแล้ว
ไหนดูเวลาที่แกวิ่งหน่อยดิ ทัชชี่ในที่สุดวันนี้ก็มาถึง
วันนี้ฉันวิ่งได้เหมือนพี่ตุล จริงๆมันไม่จำเป็นต้องวิ่งเสมอไปเว้ยคนปรับให้แบบความชันมันสูงๆก็พอความเร็วสักประมาณสี่ถึงห้าพอเดินเอาอะเดินชันๆอะ
ใช่
เดินอย่างเดียวนะ
อ่ะ
สามสิบนาทีแล้วสองร้อยสามสิบแปดแคลอรี่ไม่ได้วิ่งด้วยเดินอย่างเดียว
นั่นน่ะดิ
เดินชันๆธรรมดาเฮ้ยดูดิหลุดเลยผอมผอมลงผอมลง
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมันรวมอยู่แล้วทัชชี่มันเล่นทุกวันเลยเขาให้เล่นฟรีทั้งชีวิตนะ
รู้ไหมมาจากบ้านกับมันนี่ค่าน้ำมันเก้าร้อยบาทไปกลับ
ไม่เป็นไรทัชชี่สายเปย์
แต่ว่ามาทุกวันที่ไม่มีงานทำอ่าช่วงนี้งานมันเยอะสปอนเซอร์เข้าแบบรัวๆมากเลยอ่ะถ้าเกิดโตโยต้าอยากเข้าก็เข้าได้นะครับรับนะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวรู้สึกว่าเพิ่งฟิตเนสมาไม่ใช่หรอ แล้วอยู่ดีๆแกมาเข้าร้านบุฟเฟ่
แกไม่รู้หรอฟิตเนสแล้วกินอะไรก็ได้
ตรรกะแกป่วยมากอะที่
อาแกคิดดูนะว่าระหว่างฉันฟิตเนสแล้วกินกับไม่ฟิตเนสแล้วกินอะไรดีกว่า
ฟิตเนสแล้วกิน
เห็นไหมก็เนี่ยทำถูกแล้วเคล็ดลับความผอมของผม แต่มันยังไม่พอเว้ยมีเคล็ดลับเว้ยทำไงให้กินแล้วผอม
เลซี่ค่ะ
เนี่ยเราต้องกินอย่างนี้มันบางมันไม่อ้วน
หรอ
แต่ดูมันซะก่อน
มันเยอะกว่าเนื้ออีกอ่ะ
มัน
นี่วิถีคนจะผอมมาทำอย่างนี้หรอ
อ้าวไม่เชื่อบอกเลยว่าฉันมีหลักการด้วยนะฉันไม่ได้คิดเองนะเว้ยฉันไปฟังเขามามีคนบอกว่าคนญี่ปุ่นอ่ะทำไมถึงผอมเพราะเขากินน้ำซุปก่อนข้าวทุกครั้งหนึ่งถ้วย
ฉันรู้เลยอันเนี้ยใครบอกมา
ใครบอกครับ
เมอา
ถ้าเกิดไม่จริงนะไม่หานะมาดูว่าฉันจะอ้วนหรือผอมเนี่ยน้ำซุปหนึ่งถ้วย อืมมีการวิจัยมาแล้วครับว่าให้กินอาหารเหมือนเดิมได้แต่ให้ใส่จานที่เล็กลงนี่ไงใส่จานเล็ก
อ๋อ แล้วทำไมมันพูนขนาดเนี้ยนะชี่
ก็ใส่จานเล็กๆไงไม่อ้วนไม่อ้วน
แกตรรกะแกมันป่วยแกต้องไปรับยาช่องที่สาม
ช่องสาม
<laughs> ใครให้กลับมานั่งบอกให้ไปรับยา
เขาว่ามันมีการวิจัยแล้วเว้ยว่าเกิดใส่จานเล็กลงอ่ะทำให้เราอ่ะอิ่มเร็วขึ้น
แต่ถ้าเล็กแล้วพูนขนาดนี้ก็ไม่ใช่เปล่า
เขาบอกว่าควรจะจิบน้ำบ่อยๆจิบน้ำบ่อยๆเพื่อแบบร่างกายมันจะอิ่มเร็วเว้ยจิบน้ำบ่อยๆ
แล้วดูน้ำที่แกกินในนั้นเขาเขียนบ้าว่าน้ำอะไรอ่ะ แล้วแกก็มโนว่าเป็นน้ำแบบซี่นะนะ
ไม่กินบ่อยๆมันจะได้อิ่มเร็วไง
แต่มันไม่ใช่น้ำมันนี้ทัชชี่มันต้องเป็นน้ำเปล่า
บ้าเหมือนกันแหละจิบบ่อยๆจิบบ่อยๆจิบบ่อยๆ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 
โอ๊ย ทุกคนตรรกะทัชชี่มันป่วยอ่ะป่วยแบบหนักมากป่วยขั้นแรงมาก
เนี่ยแหละทุกคนก็เป็นเคล็ดลับความผอมของผมนะฮะ
แกไปผอมตั้งแต่เมื่อไหร่
เดี๋ยวผอมแล้วเนี่ยกำลังลองอยู่การกินปิ้งย่างอ่ะเป็นการกินที่แบบอ้วนน้อยที่สุดนะเพราะน้ำมันอ่ะมันจะไหลลงไปในตะแกรงข้างล่างหมดเลยจริงๆเนี่ยดูดิรีดน้ำมันออกหมดเลย
ไม่ แล้วมันเนื้อของแกทัชชี่มันโดนรีดลงไปหมดเลยเหรอ
ใช่หมายถึงมันรีดมันหมายถึงปรุงไปเนี่ยหมดเลยโอเคทุกคนก็เดี๋ยวเรากินก่อนแล้วเดี๋ยวเราค่อยว่ากันแล้วกัน
เรื่องกินเรื่องใหญ่
ใช่
มันหนีไปวาแลนด์มาร์กอีกแล้วอะทุกคนทุกที่จริงๆอะทัชชี่อะแหม ตัวเบาเลยนะทัชชี
พ่ร้อมพร้อมลุยต่อแล้ว
อันนี้อะไรเนี่ยวิถีคนจะผอม
น้ำแข็งใสผสมชาเขียวมีประโยชน์
เฮ้ยฉันรู้แล้วทำไมแกถึงไม่ผอมสักทีนะจี้ถึงแกจะวิ่งทุกวันแกก็ไม่มีทางผอมเพราะว่าตรรกะแกมันป่วย
บอกแล้วไงฟิตเนสแล้วกินกับไม่ฟิตเนสแล้วกินจะเลือกอะไร
ฟิตเนสแล้วกินแกรู้สึกผิดอะไรบ้างวะ
คือเพจปะ ไม่ ฉันรู้สึกดีแล้วรู้สึกผิดด้วยอาจจะมาหาแค่ก็ฟิตเนสเสร็จแล้วมากินปกติ
แกทำตัวแบบนี้ไม่ได้นะชี่แกเพิ่งฟิตเนสแล้วแกมากินแบบนี้ได้ยังไง
แต่รู้ไหมตอนฉันเล่นฟิตเนสเสร็จอ่ะมันต้องการโปรตีนมาก
แล้วน้ำตาลที่แกกินไปเมื่อกี้มัสเมลโล่สามชิ้นน้ำแข็งใสถั่วแดง
ตาลอะไร มัสเม ตอนคนเรามันจะวิ่งได้อะมันต้องเติมตาลให้ไปเลี้ยงเลือดในสมองแล้วถ้าเกิดไม่มีเลือดในสมองเนี่ยเราจะคิดอะไรไม่ออกไงมันต้องใช้สมองเยอะไว้ตอนทำแต่ละอย่างในวันหนึ่งอะ
โอเคฉันจะไม่เถียงแกละฉันจะปล่อยให้แกอ้วนพุงเพแบบเนี้ยต่อไป
โอเคเออ แม่เลยของมึง
เรื่องของมึง ฉันรู้แล้วทำไมเขาไม่เอาแกแกดูหุ่นแกสิ
ถ้าเกิดเขาเลือกฉันนะฉันบอกเลยฉันจะลดหุ่นเพื่อเขาเพราะแบรนด์เนี่ยฉันซื้อมาตลอดฉันชอบแบรนด์เนี่ยฉันชอบแบรนด์นี้แบรนด์เดียวเลยแล้วเกิดเขาไม่จ่ายเขาจะไม่ชอบแบรนด์
เมื่อกี้กล้องไปโฟกัสข้างหลังอะ
ไปแล้วอย่ากลับบ้านละได้เสื้อมาหนึ่งตัวเนี่ยครับเป็นเคล็ดลับในการลดความอ้วนของผมนะฮะดูจริงๆเป็นเคล็ดลับจริงๆ ไปครับทุกคนถ้าเกิดใครชอบคลิปนี้นะก็อย่าลืมกด subscribe ผมนะครับแล้วกดกระดิ่งติ่งหู
ตีหู
ทุกคนแล้วเจอกันใหม่คราวหน้าบ๊ายบาย
บา
Yeah,
ย
I'm touching.
ซาชี่เขาอยากได้เพลงช่องเขาบ้างอะ
เรื่องของมึง
Oh la la, look at my belt. Oh yeah, look at my watch.
ดูตัวมันดิ
จุมมา ไปแล้วคนเยอะใช่ไหม